สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พบเชนอีกเช่นเคยนะ เดี๋ยวเชนจะพามาชมรีวิวตัวของ MU-X ตัว Ultimate ที่โชว์อยู่บนโชว์รูมนี้เลยฮะสำหรับลูกค้าที่มีโครงการจะออกรถก็มาสอบถามได้ รับชมในจุดหน้าก่อนเลยนะฮะ จุดหน้าก็จะมีมองเห็นได้ชัดเลยก็มีตัวกระจังหน้าที่ออกแบบดีไซน์มาใหม่นะครับ มีช่องรับลมที่ใหญ่ขึ้นนะฮะ มีไฟหน้าที่เป็นแบบ Aero นะฮะ โปรเจคเตอร์แบบ Bi แอล อี ดี แล้วนะฮะ มาพร้อมตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี ด้วย แล้วด้านหน้านี้เลยนะฮะก็จะมีเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับเพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับหรือการเลี้ยวเข้าในจุดวงแคบๆนะครับแล้วจะมองจากด้านหน้าได้เลยนะครับก็จะมีระบบความปลอดภัยซึ่งออกมาภายใต้ของ isuzu รุ่น MU-X รุ่นใหม่นี้เลยนะครับในส่วนของระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับควบคุมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือการขับขี่นั่นเอง สามารถควบคุมได้ด้วยตัวของผู้ขับขี่เอง หมายความว่าตั้งในจอเรือนไมล์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างนะฮะว่ามี อะไรมาแตกต่างบ้างนะครับ ก็มาในด้านข้างนะครับ ก็จะให้ล้อมาเป็นขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นขนาดล้ออัลลอยนะฮะ ให้ยางมาสเปคอยู่ที่ สองหกห้าทับห้าสิบ นะครับ ขอบ สิบแปด นิ้วนะฮะ มีครีบระบายความร้อนมาครบเลย แล้วก็มาในส่วนของด้าน ข้างและกันกระจกมีไฟเลี้ยวแบบด้านข้างนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ ตัวนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูชมด้านในแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรที่แตกต่างบ้าง มาถึงตัวส่วนของภายในนะฮะ ประตูก็เราจะบุหนังมา มีแบบเป็นสีทองโกลเลยตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับฟังก์ชันต่างๆ พวงมาลัยแบบหุ้มหนังแล้วนะครับ แล้วก็มีระบบ cruise control มาแล้วมีปุ่มควบคุมพวงมาลัยมา กุญแจนะฮะเราก็จะเป็นกุญแจระบบอัจฉริยะเลย ตัวนี้ก็สามารถสตาร์ทรถในระยะห่างได้นะครับ สตาร์ทติดรถ นี่หน้าจอเป็นดีไซน์สวยงามนะครับ มีขนาด สี่จุดสอง นิ้ว เกจความร้อนบอกบ่งบอกการชัดเจนนะครับ ตัวนี้ในรุ่น Ultimate นะครับ ก็จะมีตัวเป็นตัว Paddle Shift นะฮะ ปุ่มลดเร่งความเร็วนะฮะ อยู่ที่ตัวนี้เลยนะครับ จะมีเฉพาะในรุ่น Ultimate นะฮะ เชนบอกไว้ก่อนนะครับ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสแล้วตัวกลางนี้นะครับ ให้มาขนาด เก้า นิ้วนะฮะ คือพูดง่ายๆนะฮะ แล้วก็รองรับระบบควบคุมด้วยสัญญาณโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็น Android และ iOS นะครับ ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นระบบปรับอากาศแบบดิจิตอลหมดแล้วนะฮะ ก็อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมมาดูกับเชนได้ที่โชว์รูมอีซูซุโรจนะอยุธยานะ เชนย้ำไว้ก่อนนะฮะ ระบบเกียร์นะฮะ เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในตัวส่วนของ MU-X นะครับ เบรกจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ มาพร้อมกับเบรกโฮ เบรกโฮเราก็ทำงานแบบออโต้นะฮะ ในกรณีที่ลูกค้าติดไฟแดงอยู่เหยียบเบรกอยู่นะฮะ กดไว้สักระยะหนึ่งเราก็สามารถปล่อยเบรกได้ เวลาใช้งานนะครับ ไฟเขียวแล้วก็สามารถแตะคันเร่ง รถก็จะเคลื่อนตัวออกไปได้แบบออโต้เลย สะดวกสบายนะครับ เบาะอย่าลืมนะฮะ ตัวนี้ด้านขวาเนี่ยจะปรับได้แปดทิศทาง ถ้าเป็นด้านคนนั่งเนี่ยจะปรับได้สี่ทิศทาง เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลย พิเศษไหมครับ นี่ อ่า อันนี้ในส่วนของด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเชนพาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวมาชมกันครับ อันนี้ตอนที่สองนะ ตอนคนนั่งนะครับ อ่า เป็นไงบ้างครับขึ้นมาตอนที่สองแล้วสะดวกสบายในการใช้งานนะครับขึ้นลงศีรษะไม่ติดนะครับอันนี้เป็นปุ่มปรับอากาศในส่วนของตอนที่สองนะครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆที่ทำงานหรือเป็นผู้บริหารก็เรามีปลั๊กสำรองเสียบชาร์จไฟชาร์จเครื่องมือสื่อสารได้เลยตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี หรือปลั๊กเสียบโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับปรับพนักพิงเอนได้สอง step นะครับ อันนี้ step หนึ่งที่เชนนั่งนะนี่เป็น step step สอง นะครับเป็นไงก็กว้างขวางสะดวกสบายเนี่ยสำหรับคนตัวสูงก็สามารถขึ้นได้ไม่ติดศีรษะนะครับไฟท้ายเราโฉบเฉี่ยวนะฮะเป็นแบบแนวสปอร์ตเลยสีคมดำมิติเป็น แอล อี ดี นะครับตัวนี้แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเรามีระบบเซ็นเซอร์สี่จุดรอบคันเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เราจะมีเรดาร์หมายความว่าเตือนในมุมอับสายไฟแต่จะไม่มีเซ็นเซอร์โชว์แบบนี้ครับเป็นเรดาร์จะไปเตือนที่ไหนครับเตือนที่กระจกข้างนะครับตัวนี้นะครับ มาดูในส่วนของระบบประตูเปิดท้ายแบบไฟฟ้านะครับเป็นของ isuzu เลยนะฮะเราทำมาให้วัสดุเนี่ยเราก็น้ำหนักเบาเปิดได้สะดวกสบายยืดอายุการใช้งานในส่วนของตัวโช้คของประตูด้วยเปิดปิดก็ง่ายเพียงแค่สัมผัสกดปุ่มปิดฝาโปรงก็จะปิดลงอัตโนมัติ แต่เราจะไม่มีระบบ ด้านล่างนะครับจะใช้มือมือสัมผัสนะครับจะไม่มี เอามือปัดด้านข้างนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยนี่ครับจะมาดูรอบคันแล้วตอนนี้ฝาถังน้ำมันก็ดีไซน์ปกติอยู่ที่เดิมนะครับขึ้นด้านซ้ายปกตินะครับโปรโมชั่นการดาวน์นะครับเริ่มต้นในตัว Ultimate นะครับราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน นะครับตัวนี้นะครับในส่วนของสีแดงโปรโมชั่นการดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทนะครับตัวนี้ก็สามารถติดต่อช่องทางมาหาเชนได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ห้า หก สาม สี่ สาม หรือเพจเชนอีซูซุโรจนะอยุธยานะครับหรือเข้ามาทดลองขับมา test drive ดูอุปกรณ์สื่อสารต่างๆในตัวรถนะครับได้ที่โชว์รูม อีซูซุสาขาหน้านิคมโรจนะได้เลยครับติดต่อเชนมาได้ครับโทรเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจเชนอีซูซุโรจนะอยุธยาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เชนขอจบคลิปรีวิว MU-X เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ